ผมจะทำคันนี้ไปขี่ทริปวันเสาร์เนี้ย พวกมึงขี่เวฟกูขี่ mio มาดิแล้วล้อเล็กด้วยเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาลื้อดูว่าหลังจากที่ทำไปเสร็จครั้งที่แล้วขี่อยู่ประมาณ หกเจ็ด ครั้งได้ก็ขี่เล่นแถวบ้านขี่บิดกับเพื่อนไปแม็กไปมึกเดี๋ยวผมพามาลื้อดูเลยว่ารถยังสมบูรณ์หรือยังเน่าอยู่หรือเปล่าพามาดูปั๊บ แวบ วาล์วชน เห็นไหมคนดูเห็นไหม นี่มีรอยวาล์วเกี่ยวด้วยนะวาล์วชนอยู่หน่อยนึงเราอาจจะลดชักลงเพราะว่าชักห้าผมขี่ไม่ได้ ผมยืดไปสองสามนิ้วอ่ะ แม่งยังยกล้ออยู่เลยอ่ะเกี่ยวเสี่ยวซนนิดหน่อยนี่ก็ถือว่าหลบวาล์วเนี่ยค่อนข้างที่จะหลบสูงเกินไปนะจริงๆอ่ะฝากด้วยนะ วันเสาร์เจอกันเขื่อนอุบลรัตน์ถ้าได้ดูคลิปวันนี้เตรียมรถกันให้ดีนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกับบักโน่เลยถ้าใครไหวเดี๋ยวเจอกันยกล้อแข่งทางไกลไหวกูเปล่า
ต้องตั้งแคมป์ว่าที่ขับรถแวนแวนหยิบไปทุกสนามแล้วพวกพี่ต้องคว้าแชมป์อะยังมีความของชาติยังไงที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่เรามาหมดไม่ใช่คนเป็นหรือคนไหวคือพวกพี่แดกไปตอนนี้มัน
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสายโลกทุกท่านวันนี้พวกผมและสจนัมเบอร์วันและอินฟินิตี้แบงค์ครับมาดูวันนี้นะครับเราก็เนี่ยที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนนี้แปดวันแล้วนะเพราะว่าอะไรฟังเสียง พามาดูพามาดู เขาเจาะบ้านทำบ้านอยู่ตอนนี้จะขยายขยายอาณาจักรเพิ่มนะครับก็ ลงทุนไปค่อนข้างที่จะเยอะประมาณ หมื่นกว่าล้านนะเครื่องงงนะพามาดูนะครับหลายๆคนเนี่ยถามมาว่าพี่เดี๋ยวนี้ทำแต่เวฟนะแล้วรถที่สร้างชื่อให้พี่อ่ะพี่ลืมมันไปแล้วใช่ไหมพี่ไม่ขี่มันเลยพี่ไม่ทำมันเลยเสียใจว่ะอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะพามาจัดนะครับหลังจากที่เราได้ทำคันนี้ไปมาพามาดูนี่นี่นะ เสื้อสูบ billet มีแบ่งนะเสื้อสูบร้อยยี่สิบห้า billet มีแบ่งแล้วก็พวกปากแต่เรือนร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยยันลูกโตผมมีแบ่งหมดราคาช่างนะผมบอกเลยว่าถูกมากเพราะเราเป็นซัพพลายเออร์นะพามาดูวันนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งไว้ไหม
ขายขาย
อ๋อนี่คือขายได้แล้ว
ใช่
อ๋อนี่คือลูกค้าสั่งไปนะครับก็ในแอปดำนะก็พาวันนี้พามาดูนี่ บักโน่ ทำเสร็จแล้วก็ไม่ขี่ผมขี่อยู่แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ไปจอดไว้ในบ้านหลังนั้นเราจอดไว้นานมากครับ
โอ้น่าจะเกือบครึ่งปี
เกือบครึ่งปีทีนี้ผมบอกเลยว่าผมจะทำคันนี้ไปขี่ทริปวันเสาร์เนี้ย พวกมึงขี่เวฟกูขี่ mio มาดิแล้วล้อเล็กด้วยเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเนี่ย เฮ้ยนี่นี่นี่ไอพวกนี้เราก็มีนะนี่นี่พวกแข้ง ซี เอ็น ซี พวกอะไรเงี้ยสามารถติดต่อผมเงาตาแตกเลยเนี่ยมองนานๆไม่ได้ตาจะบอดนะนี่นี่ดูระยะ clearance ด้วย ก๊อป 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 ก๊อปพอดูแค่นั้นแหละมาโอเค แล้วตอนนี้เราก็จะมาบอกว่าปัญหาของตัวเนี้ยพอเราทำเป็นสี่วาล์วใช่ไหมแล้วลูกเราค่อนข้างที่ใหญ่ใช่ไหมปัญหาคือตัวเนี้ยจะมีปัญหานี่ เห็นไหม รู้ไหมว่านี่คืออะไร เขาเรียกว่า one way start ถ้าเป็นเวฟเนี่ยจะมีหกตัว แต่พอมันเป็น mio เนี่ยมันจะเหลือแค่สี่ตัวแล้วใช้ไปสักพักหนึ่งไอตัวเนี้ยมันจะสึก พอมันสึกมันก็จะมาขูดไอ้เหี้ยนี่ให้เล็กลง พอเล็กลงมันก็จะกลายเป็นว่ามันหมุนอะแล้วมันไม่ไปเข้าใจไหมเข้าใจ feel ไหม
เกาะเกาะไม่ได้
อ่ามันเกาะไม่ไปเนี่ยมันจะต้องดันท่านี้ฮะดันท่านี้เพื่อที่จะผลักเขาเหวี่ยงขึ้นไปฮะอ่าทีนี้มันจะเกาะไม่ไปแล้วมันก็จะดังฮักฮักฮักพี่ก็เลยได้ทำการอันนี้คลิปนี้หลายคนได้ดูแล้วพี่ได้ทำการแปลงเป็นใส่ไดเวฟพอใส่ไดเวฟปั๊บ ไอ้เฟืองที่มันจะเป็นเฟืองสะพานเฟืองสะพานเนี่ยถ้าเป็นของ mio คนจะรู้ว่ามันแตกง่าย
เล็ก
มันเล็กซื้อมาสิบก็แตกสิบพี่ก็เลยทำการเปลี่ยนเป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่ก็สามารถใส่กับตัวนี้ได้ใครที่อยากจะส่งแข้งมาทำสามารถพอกมาไว้แล้วก็ส่งมา ซี เอ็น ซี billet ได้นะก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันนะอย่างนี้เนี่ยดูเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอันนี้ก็จะเชื่อมแล้วก็อย่างนี้ หลายๆคนได้ถามว่าในอนาคตจะมีแข้ง billet มาขายไหม <laughs> ผมบอกเลยว่ามีแน่นอนสำหรับ mio แล้วก็ชุดแปลงหัวฉีดตรงรุ่นด้วยนะในราคาที่แบบว่าจับต้องกันได้โอเคก็สำหรับวันนี้ ผมจะต้องอ่ะคุยถึงเรื่องนี้ให้มันจบก่อนอีเม็ดตอนเนี้ยนี่นะ ตอนเนี้ยปกติมันเป็นเม็ดเหล็กใช่ไหมผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ผมจะทำเป็นเม็ดคาบ่ายออกมาอ่าแล้วเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้ทุกคนได้เอาด้วยเผื่อใครที่ขี่ mio ลูกโตนะมันจะไม่รูดอีกเลยนะถ้ามันเป็นคาบ่ายก็อันนี้คาบ่ายยังไง
ไม่ไม่เดิม
อันนี้เม็ดเดิมใช่ไหมเราจะต้องใช้เป็นคาบ่ายนะจบกว่าโอเคทีเนี้ยผมจะมาลื้อดูว่าหลังจากที่ทำไปเสร็จครั้งที่แล้วขี่อยู่ประมาณ หกเจ็ด ครั้งได้ก็ขี่เล่นแถวบ้านขี่บิดกับเพื่อนไปแม็กไปมึกเดี๋ยวผมพามาลื้อดูเลยว่ารถยังสมบูรณ์หรือยังเน่าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพามาดูอันนี้ก็จะเป็นหัวเวฟฝาที่เราใช้ก็จะเป็นฝาโคโซ่ตรงรุ่นนะคนดูเห็นไหมเนี่ย แกะปั๊บนี่นะฝาโคโซ่ตรงรุ่นหมุนกลับหลังหน่อย หมุนกลับหลังหน่อยหมุนอีกกูกำลังอัดอยู่ไหมเนี่ย แน่นตับเลยเหรอหมุนมาให้ตรงนี้หมุนให้มาตรงหมุนหน้ามาหน่อย บึกบักหน่อยบึกบักหน่อย โอเคโอเคอ่าทีนี้เวลาเราลื้อเราก็ปากกาขีดนะขีดไว้ขีดไว้กับโซ่เราลิ้นหรืออะไรก็ได้ขีดไว้ให้รู้ว่าเราลื้อตรงนี้นะเฟืองมันอยู่ประมาณนี้อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็เอาเบอร์สิบสี่ถอดที่ฮัทไหนเบอร์สิบสี่อ่ะถอด นี่เป็นไงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เป็นไงนี่ถอดแล้วอันดับต่อไปแล้วก็ถอดฝาสูบเดี๋ยวพามาดูหน่อยว่ามันยังจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ ปั๊บโอ้โหแม่ง อัดแน่นจัดนะ หลายๆคนถามว่าพี่อัดกี่นิวตันเมตร พี่อัดประมาณสามสิบสองนิวตันเมตรนะ ประมาณสามสิบสองนิวตันนะแต่ค่าดั้งเดิมเขาก็ตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงสามสิบอะไรก็แล้วแต่ยี่สิบหก ยี่สิบห้าอะไรเงี้ย นี่แกะกาวใหม่ติดอะไรวะ
ครับ
ประเก็นเหรอประเก็นอะไร
เย็นที่ใส่ไปอ่ะ
ใช่เหรอ
ข้างบนอ่ะ
อ๋อนี่มีประเก็นฝาสูบด้วยพามาลื้อพามาลื้อเป็นไงวะเนี่ย ปั๊บ แวบ วาล์วชน เห็นไหมก็ดูเห็นไหมนี่มีรอยวาล์วเขียวด้วยนะวาล์วชนอยู่หน่อยนึงลูกสูบตอนนี้ก็จะเป็นลูกสูบ ซี เอ็น ซี นะครับที่ผมทำไปใช่ป่าวะไม่ใช่
ใช่
ลูกสูบธรรมดายังไม่ ซี เอ็น ซี เพราะมันเป็นยุคเก่าอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะล่างให้ดูเลยเห็นไหมสีลูกสูบสวยปะสีหัวสวยปะ นะฮะ
อันนี้คือสวยนะตอนไม่ได้ขี่มาหกเดือนนะ
สีหัว
สนิมสนิมไม่เข้าด้วยเพราะว่าเราปิดโลหะเลย
ใช่อ่ะแกะหน่อย แกะโอ้โหแกะยากเลย ประเก็นล่างเยอะเหลือเกิน
เซ็ตระยะใหม่สักไหม
เซตระยะใหม่ทำเสื้อ billet ใส่เลยดีไหมโอ้เดี๋ยวมันจะร้อนนะโอเคปึ๊บมาถอดออกมาดูเสื้อเวฟนะอันนี้แก๊ปอ่ะถอดสะพานล่างออกปั๊บ ไม่ออก โอเคออกแล้ว
นี่นะ
ไง ดู
ใสๆ
ลูกสูบใสๆครับบนล่าง ล่างว่าไม่มีติดนะเนียนๆนะครับคันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องมัน สามร้อย วี นะ ก็ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเหลือจากอะไรไม่รู้ ก็เดี๋ยวผมจะทำการทำข้อเบี่ยงใหม่เปลี่ยนตอนนี้มันเป็นชักห้าก้าน จี ที โอ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วก็ลูกสูบเนี่ยเราจะใช้แบบเดิมเราอาจจะลดชักลงเพราะว่าชักห้าผมขี่ไม่ได้มันขนาดเรายืด arm เท่าไหร่มึงเอาไว้ให้ดูดิไอ้ที่ยืดเนี่ยดูดิ ผมยืดไปสองสามนิ้วอ่ะ แม่งยังยกล้ออยู่เลยอ่ะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวผมจะให้ธงทำข้อเบี่ยงใหม่น่าจะลดเหลือชักสามสำหรับใครที่มี mio อ่ะแถวแบบขอนแก่นอ่ะอืมหกหกชักสามหวดทิปมาได้นะเจอได้ด้วยบอกไว้ก่อนแต่ต้องเป็นล้อเล็กนะอืมนี่ผมเริ่มทำแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันนะก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากพามาดูเอ้ยแกะลูกสูบมาดูดิเพราะหลายๆคนจะสงสัยว่ามันแปลงยังไงนี่ผมผมแกะประเก็นให้ดูอีกผมแกะประเก็นให้ดูอีกเนี่ยพามาดูนี่ ดูใกล้ๆเลยแกะให้ดูปกติแล้วเนี่ย mio เขาเนี่ยจะทำเป็นน้ำมันเนี่ยเขาจะเลี้ยงบนใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นเวฟเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าน้ำมันเนี่ยมันจะต้องไปเลี้ยงล่างแทนใช่ไหมเราก็จะมีเทคนิคในการทำก็คือเราก็จะมาพอกนะครับใช้การเชื่อมพอก ที่ฝาแท้งมาดูใกล้ๆเลยนี่เลยให้ดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นครับ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวถอดประเก็นก่อนประเก็นผมเยอะเหลือเกิน นี่เห็นไหมเราพอกปิดข้างบนเห็นไหมครับแล้วเราก็ปาดหน้าเรียบ แล้วเราก็เจาะให้มันมาข้างล่างแทนอย่างนี้เห็นไหมคนดูเห็นปะ อ่าแต่นี้ผมเจาะหยาบไปหน่อยนะมันก็มาทะลุเหี้ยอะไรบ้างเลอะเทอะไปหมดแต่มันก็ขึ้นหัวอยู่ก็ถือว่าผ่านนะครับประมาณนี้ ก็ทางที่ดีก็ถ้าจะจบบน ซี เอ็น ซี ได้ก็จะดีที่สุดนะครับแต่ว่า บางคนไม่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับก็สามารถเอาไปทำกันได้เชื่อมแล้วก็ใช้เครื่อง milling เนี่ยแล้วก็จับกับ ข้างเครื่อง อ่าหน้า table เนาะมันจะมีสล็อตตรงนี้ใช่ไหมเราก็เอา T-slot ไปใส่แล้วก็เอาแกนแกนแกนเหล็กมาใส่เงี้ยอ่าแล้วเราก็ใส่ปั๊บแล้วเราก็ตั้งให้มันได้ฉากหน้า plane ข้างบนใช่ไหมแล้วเราก็ ทำการเอาดอก เอ็ม หนึ่งเซาะได้เลยนะครับ ออกมาเนี่ย อันนี้จะเป็นวิธีเอาลูกออกแบบหยาบโลนนะครับ จริงๆมันจะมีวิธีดูดออกด้วยนะแต่ผมผมขี้เกียจดูดนะ ผมก็จะเคาะแม่งเลย
แบบวันรอบ
อ่าเพื่อความรวดเร็ว โอ้โหดูสลักมันจะติดนะคนดูติดไหมไม่ติดเนาะก็ปกติปะ อ่าโอเคออกแล้วอ่านี่ ปกติผมจะใช้เป็นลูกปืนปลายก้านนะผมจะไม่ค่อยได้ใช้บูทนะครับเป็นอย่างนี้ครับลูกสูบก็เป็น แอล เอช เค เกี่ยวเสี่ยวซนนิดหน่อยนี่จะถือว่าหลบวาล์วเนี่ยค่อนข้างที่จะหลบสูงเกินไปนะจริงๆอ่ะมันจะต้องต่ำกว่านี้เพราะว่าใบวาล์วเราสูงสุดอยู่แค่นี้เองวิธีหลบวาล์วแล้วก็จะมีวิธีหลบวาล์วหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการวัดหรือการแล้วก็แล้วแต่ถนัดนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะขอทำการรื้อก่อนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใครที่ติดตามคันนี้ ฝากด้วยนะ วันเสาร์เจอกันเขื่อนอุบลรัตน์ถ้าได้ดูคลิปวันนี้เตรียมรถกันให้ดีแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกับบักโน่เลยถ้าใครไหวเดี๋ยวเจอกันยกล้อแข่งทางไกลไหวกูเปล่านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่ติดตาม Facebook ที่โชคประจันทร์แล้วไปเจอกันวันเสาร์สำหรับทริปบักโน่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปอะไรไปรอชมนะจะลงรัวๆนะไป
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่เรามาหมดเอาใช้คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าคนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการพี่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบอกกรีดการไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องการอีอาร์ตว่าอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งโคตรเท่ พี่ออกตัวมันโคตรเท่